สวัสดีครับผมเกมจากศูนย์บริการมาสด้ามหาราชจันทบุรีนะครับผมก็วันนี้จะมีคำแนะนำเกี่ยวกับตัวสัญญาณไฟเตือนระบบต่างๆของตัวรถนะครับจะมีอะไรสำคัญบ้างเราไปชมกันเลยครับผม อย่างแรกเลยนะครับก็คือไฟรูปประแจนะครับจะเป็นไฟโชว์เตือน แจ้งเตือนเช็คระยะนะครับผมจะโชว์แจ้งเตือนก่อนเข้าเช็คระยะประมาณสิบห้าวันนะครับหรือว่าห้าร้อยกิโลเมตรนะครับก็ถ้าไฟโชว์ก็แนะนำให้ลูกค้านัดคิวเข้าเช็คระยะกับทางศูนย์บริการได้เลยครับผม อย่างที่สองนะครับเป็นไฟเตือนหลักไฟ i-stop นะครับตัวนี้จะโชว์เตือนเกี่ยวกับเรื่องของตัวระบบไฟนะครับโดยจะโชว์เตือนว่าแบตเตอรี่เริ่มอ่อนนะครับก็แนะนำให้นำรถเข้าศูนย์บริการนะครับเพื่อทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับผม ข้อที่สามจะเป็นไฟไฟโชว์เตือนเบรกมือนะครับผมจะขึ้นโชว์เตือนนะครับในกรณีที่ว่าคนขับลืมดึงเบรกมือลงนะครับก็แนะนำนะครับให้ทำการตรวจเช็คนะครับก่อนออกเดินทางทุกครั้งครับผม ข้อที่สี่นะครับเป็นไฟรูปเครื่องยนต์นะครับตัวนี้จะโชว์เกี่ยวกับตัวระบบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ทำงานผิดปกตินะครับถ้าเบื้องต้นขับใช้งานนะครับไม่ได้มีอาการผิดปกติสามารถขับใช้งานได้นะครับแต่ว่าให้รีบนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อทำการตรวจเช็คครับผม ข้อที่ห้านะครับก็จะเป็นไฟ i-stop i-loop นะครับจะโชว์เตือนเกี่ยวกับตัวระบบประจุไฟฟ้าของตัวรถนะครับผมเบื้องต้นสามารถขับใช้งานได้นะครับแต่ว่าให้รีบนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อทำการตรวจเช็คครับผม ข้อที่หกนะครับจะเป็นไฟ เอ บี เอส Show นะครับตัวนี้จะเตือนเกี่ยวกับตัวระบบเบรก เอ บี เอส นะครับทำงานผิดปกติ นะครับผมเบื้องต้นสามารถขับใช้งานได้นะครับแต่ ในกรณีที่ว่าไฟโชว์นะครับ เบรก เอ บี เอส อาจจะไม่ทำงานนะครับให้รีบนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อทำการตรวจเช็คครับผม ข้อที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นไฟโชว์เตือนถุงลมนิรภัยโชว์นะครับจะโชว์เตือนนะครับในกรณีที่ว่าถุงลมนิรภัยนะครับหรือว่าระบบเข็มขัดนิรภัยทำงานผิดปกตินะครับผมสามารถขับใช้งานได้นะครับแต่ว่าให้รีบนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อทำการตรวจเช็คครับผม แปดนะครับเป็นไฟรูปแบตเตอรี่โชว์นะครับจะโชว์เตือนเกี่ยวกับตัวระบบไฟฟ้าของตัวรถนะครับทำงานผิดปกตินะครับเบื้องต้นอาจทำให้รถสตาร์ทไม่ติดได้นะครับให้รีบนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อทำการตรวจเช็คครับผม เก้านะครับจะเป็นไฟการน้ำมันเครื่องโชว์นะครับตัวนี้จะโชว์เตือนนะครับในกรณีที่ว่าน้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพนะครับหรือว่าต่ำกว่าระดับเบื้องต้นนะครับให้ทำการจอดรถนะครับแล้วก็ตรวจเช็คตัวระดับน้ำมันเครื่องนะครับและนำรถเข้าศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดครับผม ครับสุดท้ายนะครับจะเป็นไฟโชว์เตือนอุณหภูมิของตัวรถนะครับเบื้องต้นถ้าระบบทำงานตามปกตินะครับไฟจะโชว์เตือนเป็นสีฟ้านะครับแต่ถ้าระบบทำงานผิดปกติไฟตัวนี้จะโชว์เตือนเป็นสีแดงนะครับให้รีบจอดรถนะครับดับเครื่องแล้วก็ตรวจสอบตัวระบบน้ำของตัวรถนะครับไม่แนะนำให้ใช้งานต่อนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวระบบเครื่องยนต์มีปัญหาได้แนะนำให้นำรถเข้าศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับไฟโชว์เตือนระบบต่างๆของตัวรถนะครับหากใครมีข้อสงสัยนะครับหรือว่าต้องการคำแนะนำสามารถ inbox ไปได้ที่ทางเพจนะครับมาสด้ามหาราชจันทบุรีนะครับหรือโทรเบอร์ติดต่อ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง นะครับหรือว่านำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการมาสด้ามหาราชจันทบุรีได้เลยนะครับศูนย์บริการนะครับจะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับแปดโมงถึงห้าโมงนะครับสำหรับวันนี้ทางผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ